สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มีโอกาส มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สมเด็จวัดระฆังกับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้สมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการนะครับยุคต้นนะครับ รูปทรงวันนี้ถ้าเรา ได้ผ่านตาบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการมาบ้างแล้วนะครับเราก็จะเห็นลักษณะล่ำนะครับ ขอบ ระฆังก็จะอวบนูนนะครับ ดูนะครับองค์นี้องค์นี้ เป็นองค์ที่ ทำด้วยปูน ปูน ปูนไข่มุกนะครับ ปูนไข่มุกก็คือเป็นเนื้อปูน สุก ที่อบนานยุคต้นนี้ก็จะมีเวลาทำ ปูนเปลือกหอยนานนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็อบ อบนานเวลาแข็งตัวจับตัวเนี่ย จะออกสี เหมือน เหมือนหินเลยนะครับ สีจะออก เหลือง อมเทานะครับ มาบวกกับ น้ำมันตังอิ้วที่เราผสมลงไป มากบ้างน้อยบ้างก็อยู่ที่ว่าองค์พระแต่ละ แต่ละบล็อกพิมพ์แต่ละชุดแต่ละองค์ ตอนที่ท่านได้ ทำการสร้างขึ้นในยุคนั้นๆนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นยุคยุคต้นเนี่ย ปูนช่วงนั้นก็ยังหาง่ายมวลสารก็ยังมีอยู่นะครับท่านก็จะใช้เยอะองค์พระก็จะออกล่ำก็จะออกหนานะครับ อย่างนี้เพื่อนๆดูนะครับ องค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับออกก้านมะลิแห้งเลยนะครับองค์นี้ บล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการนะครับ จะดูคล้ายๆกับฉายาองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นรอยรอยผิวดวงจันทร์เลยนะครับ เพราะว่า ช่วงที่ อยู่ใน เจดีย์ที่เก็บไว้นะครับอาจจะอยู่ใน ไม่ ไม่ ต่ำเกินไม่สูงเกินอยู่ระหว่างกลางๆที่บรรจุเจดีย์นะครับ ดังนั้นก็ได้รับอากาศได้รับความร้อนความ ฉ่ำของอุณหภูมิอากาศก็เป็นช่วงๆไปก็จะทำให้สีผิวขององค์พระนี้ ผิดแปลกแตกต่างออกไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นมาตรฐานที่แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ออกจากแม่พิมพ์เดียวกันบล็อกพิมพ์เดียวกันวันเดียวกัน แต่เอามาบรรจุคนละที่คนละมุมของเจดีย์หรือคนละมุมของที่เก็บเนี่ย มันก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงขององค์พระเนี่ยเป็นไปได้นะครับ อย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับ พ่อบอกว่า ได้มานานแล้วนะครับ บาง อยู่แถว ฝั่งธน เพื่อนของพ่อให้มาในยุคนั้นนะครับ แล้วพ่อก็เก็บไว้ จนมาถึงเรานะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ มองเนี่ยเป็นหินเลยนะครับองค์นี้วางใส่วางใส่พื้นดังแก๊กแก๊กเลยนะครับองค์นี้ จับเนี่ยเหมือนเราจับหินขึ้นมานะครับเพื่อนๆไม่เหมือนเราจับ จับพระนะครับ ทั้งที่เป็นเป็นเนื้อปูนหอยเปลือกปูนนะครับ แต่เมื่อเราจับหินนะครับ เหมือนเราจับหินขึ้นมา ดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆด้านข้างเนี่ย ด้านข้างนี้ก็ตัดจากหลังไปหน้าแต่ การ ตรงรอยตัดก็จะเห็นประปรายนะครับ อันนี้เซียนบางท่านก็บอกว่าเออ ก็ให้ความสำคัญบางคนก็ไม่ให้ความสำคัญ เพราะการตัดตัดออกมาแล้วนี่ เอาไปไว้ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันบางครั้ง เนื้อปูนก็อาจจะปิดรอยตัด หรือว่า เกิดการยุบย่นแยกเอามาปิดรูที่เหมือนเหมือน ภูเขาไฟอย่างเงี้ยระเบิดออกมาก็จะมีเศษอินเศษหินเข้าไปปกปิดที่ระเบิดออกมาด้วยเวลาที่เปลี่ยนไปก็มีเปลี่ยนไปได้นะครับ เพื่อนๆดูคราบ คราบน้ำมันตังอิ๋วก็ติดให้เห็นนะครับองค์นี้ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ เป็นรอยผิวดวงจันทร์เลยนะครับนี่ มีเม็ดพระธาตุติดอยู่ แล้วก็มี เม็ดดำผุดขึ้นมาให้เห็นนะครับ ปะปลายไม่มากไม่น้อยนะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูอย่างนี้เป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วติดเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เราถ้าเราถ้าเรามีองค์ความรู้ เราจับพระเลียนแบบมาเราจะรู้เลยว่านี่ใช่ใช่พระเลียนแบบ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีองค์ความรู้นะครับมีองค์ความรู้แล้วก็มีความรู้พอที่จะแยกแยะได้ศึกษาวิเคราะห์มาเนี่ย จับพระเลียนแบบขึ้นมานี่รู้เลยว่านี่คือเลียนแบบ ใช่ไหมถึงจะมีมวลสารครบทุกอย่างพร้อมพิมพ์ทรงพุทธศิลป์ได้แต่รู้อยู่แก่ใจว่าเนี่ย นี่คือเลียนแบบ ผมสัมผัสมาด้วยตนเองนะครับ ดูการตัดขอบนะครับ ด้านนี้จะเห็นชัดนะครับหลังไปหน้า แต่บางมุมก็อาจจะไม่เห็นชัดนะครับเนื่องจากว่านั่นแหละ ที่บอกเพื่อนๆมาการตัดแล้วเอาไปวาง เจดีย์เดียวกันวางต่างที่ต่างมุมนะครับ เรียนให้เพื่อนๆได้ทราบว่าช่างหลวงที่ปรากฏใน ตำราก็มีช่างหลวงวิจิตรนฤมลหลวงสิทธิการหลวงวิจารณ์เจรนัยสามหลวงเนี่ยเราเราคนที่ ศึกษาพระสมเด็จมาจะรู้ชื่อสามท่านนี้มากสุดนะครับ แต่มากสุดๆก็คือหลวงวิจารณ์เจรนัยพิมพ์ของท่านจะได้รับการนิยมในทุกวงการทุกชมรมทุกสมาคมก็ว่ากันไปละครับ ลองลงมาก็คือมีหลวงสิทธิการหลวงสิทธิการเนี่ยท่านก็จะไม่ค่อยดังไม่ค่อยหวือหวาเนื่องจากว่าพระท่านก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในสายอนุรักษ์พวกเรารู้อยู่แก่ใจว่าใช่แน่นอนจริงแท้ นะครับ แต่ถ้าเป็นช่างหลวงวิจิตรนฤมลนี่ก็ก็จะ น้อยลงมาอีกนะครับ เห็นบ้างประปราย สายอนุรักษ์เราเนี่ยก็นิยมหานะครับ มีครูบาอาจารย์ สมาคมใหญ่ๆเขาก็นิยมหากันนะครับ ก็อาจจะมีใบสั่งมาเลยครับว่าอาจจะมีคนเฒ่าคนแก่มีเศรษฐีบางคนต้องการทรงนี้เอาหามาก็จะ หากันในแนวสมาชิกในกลุ่มของตัวเองนะครับ เพราะตัวเองไม่มีครับตัวเองเล่นเฉพาะหลวงวิจารณ์เจรนัย บล็อกพิมพ์เขาก็ ทำขึ้นมาสิครับทีนี้ ชี้ตำหนิชี้จุด ชี้ตำแหน่ง มีเพื่อนเยอะมีสมาชิกเยอะ ลงข่าวบ่อยออกสื่อบ่อย คุณค่าทางสังคมก็ตามมา ค่านิยมทางสังคมก็ตามมา เพราะเศรษฐีคนมีเงิน เขา เขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่ได้แยกแยะเขาไม่ได้วิเคราะห์จากตำรา เขาวิเคราะห์เขาวิเคราะห์จากคำพูด ของเซียนของเจ้าของพระ ที่บอกตำหนิที่บอกความแตกต่าง แล้วก็สร้างที่มาที่ไปสร้างเป็นละครขึ้นมาผูกให้เข้าความเป็นที่น่าเชื่อถือ เศรษฐีคนมีตังก็เออ ซื้อไป เขามีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเพื่อนๆสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านแปดสิบล้านร้อยล้าน สำหรับเขาเนี่ย นิดเดียว นะครับ นะแต่ว่า พวกเราเราก็จะได้ไป อิจฉาจะได้ไปเดือดร้อนจะได้ ไปเกิดกิเลสตาม ท่านเหล่านั้นเลยนะครับ เรามีพออยู่พอกินเราศึกษาเราวิเคราะห์เราแยกแยะเรามีสมเด็จแท้อยู่ในมือเนี่ย มันเป็นความสุขทางใจเรานะครับเพื่อนๆสุดท้ายท่านเหล่านั้นก็ ก็ตายเหมือนกันแหละครับ เขาอาจจะมีพร้อมเขาอาจจะ มีทุกอย่างเท่าที่เขาต้องการ แต่เชื่อเถอะเขารู้อยู่แก่ใจนะครับ เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาได้ทำอะไรลงไปนะครับ เพื่อนๆมีพระแท้ก็เปรียบเทียบได้นะครับศึกษาได้ แต่ผมแนะนำนะครับเราต้องมีองค์ความรู้นะครับเพื่อนๆเราต้องมีองค์ความรู้จริงๆการสร้าง มี มีกี่ช่างสามช่างหลวงเนี่ยที่เอ่ยชื่อมานี่ชัดเจน แล้ว ยุค ชาวบ้านยุคต้นยุคกลางยุคปลาย แล้วที่มาที่ไป พุทธศิลป์ วิเคราะห์แยกแยะได้ตามตำราที่มี แล้วเราจะมีความสุขนะครับแล้วเราจะได้ครอบครองพระแท้แน่นอนนะครับ ส่วน ที่เขาออกสื่อบ่อยๆเซียนดังบ่อยๆไลฟ์สดทีคนตามเป็นแสน ซื้อพระกัน คนละ สิบล้านยี่สิบล้านเอาเงินล้านมาวางบนโต๊ะแล้วก็จับมือแล้วก็โชว์พระนี่คือการตลาดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆฟังแล้วนี่คือการตลาดนะครับจริงๆถ้าเขาซื้อขายกันเขาไม่มา เขาไม่มาทำให้เห็นนะครับ การที่เขาทำให้เห็นคือการตลาดเป็นการทำธุรกิจเป็นการโฆษณาในยุคดิจิตอลเห็นกันชัดๆนะครับ เราต้องวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ พระจริงๆเนี่ยพระแท้ๆเนี่ยอยู่กับพวกเรานี่แหละครับ เพื่อนๆดูนะครับ แม้กระทั่งองค์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับมันวาวนะครับ การตัดเป็นธรรมชาตินะครับดูด้านหน้า บล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการนะครับ วันนี้ผมก็ขอนำเสนอกับเพื่อนๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอให้เพื่อนๆทุกคน โชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ